โอเคค่ะ เราสี่สาวนะคะ
ยังไม่สี่ทุ่ม
เก็บหน่อยดิของอ่ะ
เราสี่สาว
เดินไม่ได้
กลับมานะคะ
เห็นไหมต้องทีละคนเนาะเก็บกระเป๋า
ใช่ต้องไปเราสี่สาวกลับมาจากเอ่อหางานทำนะคะ
แต่หน้าตัวเองยังเด้งอยู่เลยนะ
<laughs> ดู
ไม่ไปออนเซ็นเหรอคะ
ดูแล้ว
<laughs> ที่ไปแต่ตอนเนี้ย
<laughs> ดูแล้วแบบเหมือนว่าเป็นคนตกงาน พี่แบบบอกว่าเหมือนฉันมาหางานแล้วไม่ได้
พอแล้วเหรอ
กลับมาแต่ละคนโทรมมากเลยค่ะ
หางานเราไม่ได้ เดินวันนี้
วันนี้แย่มาก วันนี้โอ้โห
โอ้ยสิบโลอะ
เป็นสิบสิบโล จะตายกันแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไป พี่หมีบอกว่าน้องปาเป็นคนที่เอ่อมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมาก
เปล่าเขาถามว่าเอาแรงบ้ามาจากไหน
อุ้ยเอาแรงบ้า ก็น้องไม่ค่อยได้นอน
ก็ไม่ได้นอนอ่ะ ไม่น่ามีแรง
<laughs> น้องมีแรงน้องมีพลัง
กี่โมง
น้องไม่ค่อยได้หยุดไง
เอาที่ชาร์จแบตอยู่ไหน
นานๆได้หยุด เดี๋ยวเราเก็บของกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปบินกันแล้วนะคะ เราจะไปเอ่อหางานทำกันที่ฮอกไกโดเพราะโอซาก้าไม่มีใครรับเราเลย
จะไปรีดนมวัวต่อ
จะไปรีดนมวัว พี่บอกให้น้องไปรีดนมวัว เออคืนนี้นะคะ คือ อืม เอออืมเนื่องจากอืม
นัด นัดอาการหนักมาก
โอเมาส์จะแบบ
ไป เพลียมาก
ใช่จ้ะเจ๊ไม่ไหวแล้ว เจ๊เครียดนะคะเพราะ
ผ่านไปสองวัน
เพราะเจ๊ไม่ได้กินไอ้หนุ่มนักดับเพลิง <laughs> แล้วเจ๊แอบไปเข้าห้องน้ำไอ้หนุ่มนักดับเพลิงมาขอถ่ายรูปกับฉันอีกโอ้ยอีคืออีคือ
ไม่ใช่เขาขอถ่ายเลยแกนะไปเพียงใส่เขาเขาก็เล่นกล้องด้วย
อ๋อเหรอ บางทีก็เหนื่อยกับพี่แป๋วเหมือนกันนะคะ คนกำลังถ่ายวิดีโอก็หักหน้ากันตลอดตั้งแต่ที่คลิปแรกจนคลิปนี้ คือเราจะบอกนะคะว่าวันนี้เราจะไปลองออนเซ็นเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปออนเซ็นพรุ่งนี้พักออนเซ็นเลยหรือเปล่าคะคุณพี่คะ
ยังค่ะ
อือหือพัก
พรุ่งนี้ไป
ธรรมดา
พรุ่งนี้ก็
แล้วนะ
อีกแล้วอะ
พักกากอีกวันหนึ่ง
ไว้พี่คะหนู
ง่ายอย่าพูดคำนี้
social network นะคะ ไม่ได้พักกากค่ะ
ก็ลบไปสิเว้ย
ลบอะไรลงคนอัดมาต้องเยอะจะมาให้ลบ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยววันนี้ปาจะลองนะคะ พี่ปาบอกว่าก็ถอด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 ให้หมดเลยที่เคาน์เตอร์ แล้วก็มีผ้าผืนหนึ่งผ้าผืนหนึ่ง
เคาน์เตอร์เลยนะประชาสัมพันธ์เลยนะแล้วเดินเข้าไป
ประชา <laughs> อ้าวหนวดก็เห็นของเราดิ
เออถอดตั้งแต่ตรงนั้นเลย
พูดผิด ไม่เอา เอาใหม่นะคะ ห้องออนเซ็น <laughs> ถอดตั้งแต่หน้าประตู
ก็บอกตั้งแต่เคาน์เตอร์
ไม่ใช่พูดผิดเคาน์เตอร์เขาหมายถึงเคาน์เตอร์ออนเซ็นเคาน์เตอร์ออนเซ็นใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะมีผ้าผืนหนึ่งก็เลือกเอานะคะ ว่าจะปิดบนปิดล่าง
หรือปิดตา
ปิดตาดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องมองใครนะคะ แล้วก็ไม่มีใครมองเราหรือเปล่า แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไป scratch นะคะ ที่หน้ากระจก <laughs> แล้วก็ขัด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 นู่นนี่แล้วเราก็ลงไปแช่ในบ่อนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวถ้าปลาหน้าด้านพอ ไม่หน้าด้านหรอก คนอื่นนั้น อืมก็จะกล้ามองหรือเปล่า
ปลาคงไม่ได้หรอกค่ะคงไม่ได้ไปหรอกค่ะ
อุ้ยพี่แป๋
ไปออนเซ็นก็ไปกินอย่างเดียวแล้วค่ะ
ว เอาแล้วครับ พี่แป๋วครับ
มีการท้าทายกันเกิดขึ้น